ครับ มาอยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับ อ่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมมาก่อนที่มันมีสีตาสีตานี้นะครับ มันเล่นยากมากเลย กว่าผมจะเล่นได้ดีนะ เล่นมากก็เสียง โอ้ นี่ผมบอกแล้วนะ อย่า ผมจะตกโจมตีใช่ไหม โอ้ โห โอ้โห โอ้ย มันมาเต็มเลย นี่ อืม โอ้ย อีกแล้ว ผมไม่รู้ผมไม่รู้จะทำอะไร เนี่ย โอ้ยโฆษณาเยอะ อ๋อ แต่ขอเพิ่ม อะไรแป๊บ อันนี้ก็เพิ่มอะไรไม่ได้ โอ้มาต่อ อ่าที่แบบนี้เราจะเล่นเดินมั่ง เราเล่นได้ไหม ผมไม่รู้จะเล่นได้ป่ะนะ เนี่ยเดินแบบเนี้ย แล้วมันจะผมยา เออ สตาร์ อืม เอา อืม เห็นไหมครับมันไม่แย่ แต่มันทำให้เรา นี่ นี่ แต่มันทำให้เรายากตรงนี้ค่ะ นี่ นี่ โอ้โห ตัวนี้นี่ตาย โอ้โอ้โอ้จะตายจะตาย โอ้ยเลยตัวเดียว นี่โอ้ย ทำไมโชคร้ายขนาดนี้ เออ ทำไมโชคร้ายขนาดนี้ โอ้ไม่ เออ โอ้ไม่โอ้ไม่เออ สัตว์ โอ้ย เนี่ย เอ้ยด่านนี้ก็เล่นไม่ได้ มันเล่นด่านไหนบ้างไม่ได้ อยากรู้ เฮ้ยอะไรวะ คืออะไรวะนี่คืออะไร อ๋อ เป็นกองเฮ้ย เฮ้ย ไม่โดนด้วย นะ อืม ก่อนนะ ก่อนนะ รู้สึกใครมาใกล้ๆต้องตายอีก อีเนี่ย โอ้ตาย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  ตายแล้ว เออ เออ รอไปก่อนนะ เออ มาเยอะก็ไปแล้ว โอ้ยโอ้ยแล้วทำไม มันโดนอะไรอย่างนี้เนี่ย ไม่ รู้สึกว่ามันมีการผิดพลาดอะไรไม่รู้ครับ อืม อ่า หยุดก่อน แต่ไม่ใช่ และนี่ เย้ ไม่รอด ผมเกือบไม่รอดเลย ทำไมผมไม่รอดเนาะ เกือบไม่รอดแต่ ผมจะซื้อเนี่ย เออ อะไร เรียบร้อยเฮ้ย นี่นะ โอ้ยโอ้โห เออเออเออ เออ เออ เก่งนะ โอ้นี่เลย นี่อะไรวะเนี่ย ทำไมโชคร้ายอะไรกันเลยเนี่ย เอ้ย มาตาสิบห้านี่ยากมาก เตรียมพร้อมอยู่เนี่ย วัดเตะ เดี๋ยวอีกเลยเออ นี่ นี่พี่จะโดนเหรอ โดนเหรอ นี่สโลโมชั่น ซะ อืมอืม จุ๊บ นี่ หอหอ แล้วก็ตาย นี่ เอ้ย ตกแบบนี้อ่ะ ต้องมันหลับ ไป ไหน แน่ๆครับนี่ slow motion นี่ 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 แล้วก็ยังไม่ชนะ ขนาดไม่ทันไร เฮ้ยชนะได้ไง เฮ้ย เฮ้ยนี่พูดจริงไหมเนี่ย เอามา เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย จริงเหรอ โอ้ อืม โอ้ยนี่ ตาย ตาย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  นี่เลยมันจะ นี่เลย โอ้โหเอามาดูตัวละ ดูตัวละนี่ slow motion อย่า slow motion นี่ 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 มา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  มาไปไป นี่ เอาของมาตก เออมากันเข้าไป ผมรู้สึกว่าผมจะแพ้นะดูดูดู ตาย ตาย อืมอืม รู้ไหมอืมโอ้ เฮ้ย นี่ โอ้ โอ้กำลังจะจบเลย แต่ตายก่อนเรา เยอะเอ้ยอีกแล้ว ทุกคนครับกดไลค์ให้ผมเยอะๆนะครับ กดไลค์ให้เยอะๆนะครับอ่ะ กดไลค์เยอะๆนะครับผมจะทำคลิปใหม่ๆให้คนดู แล้วกดติดตามด้วยนะครับ เออ ติดตามนะครับ ถ้าใครติดตามผมจะ คอมเมนต์ไปบอกว่า ว่าผม ผมจะทำอะไรก็ได้ เออผมไม่รู้เหมือนกัน ตายนี่นี่ มันเลยโสโครก มันเลยโสโครก นี่ พังแล้ว เอ้ายังไม่ได้ดูหมออืมอืมอืม เอ้า ไปโดนเลย ตาย มีอาวุธที่ทรงแกร่งแล้ว ไม่อยากเชื่อเลยว่ามีอาวุธแล้ว และมีหัวมังกรทั้งสองตัว อาจจะเล่นยากนิดนึง คือแบบ เราจะต่อสู้ยังไง และจะทำยังไงและทำยังไง นี่แหละทำไม่แล้ว ไม่ไม่ให้มาไม่ไม่ให้มาครับไม่ไม่ให้มาครับ เอ้ยทำไมมันสีฟ้าขนาดนี้นี่ นี่ อ่ะ มันไม่มีอะไรให้ผมทำเลย ขอตัวลาในภายแค่นี้กดไลค์ให้ผมหนึ่งหมื่นไลค์นะครับ หรือจะเกินเลยก็ได้ครับ แต่ทำคลิปใหม่ๆให้ดูเกมแท้ๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมทำใหม่ให้นะครับบ๊ายบาย